สวัสดีจ้า พบกันอีกแล้วนะจ้าพี่น้อง สวัสดี FC ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะจ้า ที่เข้ามารับชมช่องแม่น้องเกรซ Channel จ้า มื้อนี้ก็คือเก่านะจ้าพี่น้อง มาย้ายมุ้งดักกุ้งไว้นะจ้า มื้ออื่นเช้านะก็จะมายามกันนะจ้าเนาะ ไปเลยจ้า ไปย้ายมุ้งซอยกันเลยจ้า ใส่แล้วก็มัดไว้นะจ้า นี่ก็เป็นมุ้งสี่ช่องนะจ้า ก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะจ้า มาลุ้นนำกันมื้ออื่นเช้านะจ้าพี่น้อง ว่าเฮาสิหมานบ่นะจ้าเนาะ เมื่อวานนี้แม่มุ้งแม่น้องเกรซก็เหี่ยหลังหนึ่งนะจ้า มาลุ้นอีกเนาะมาจ้า มื้อนี้มันสิเหี่ยบ่ มื้อนี้ก็ได้ ก็เห็นฮอยเพิ่นปักเบ็ดไว้อยู่เด้อจ้านี่ แต่ว่าแม่น้องเกรซก็มาใส่คือเก่านะจ้าเนาะ ฮอยเพิ่นปักเบ็ดไว้สุดห้วยแล้วจ้า ลุ้นนำกันมื้ออื่นเช้าจ้า สวัสดีจ้า พบกันตอนเช้าๆมืดแล้วจ้า แม่น้องเกรซกับพาพี่พาน้องมายามกุ้งคือเก่านะจ้าเนาะ ไปลุ้นไปชมนำกันเลยจ้า ว่าเฮาสิหมานบ่เนาะจ้ามื้อนี้ ไปกันเลยจ้า มาลุ้นหลังแรกนำกันเลยจ้า พี่น้องเห็นบ่จ้า เต็มมุ้งแล้วจ้าพี่น้อง มาข้างใต้แล้วจ้า ขาวจากภาคแล้วจ้าพี่น้อง ป๊าด ขาวจากภาคแล้วจ้า กำหนึ่งแล้วจ้ะพี่น้อง หลังแรกแหกหมานนะจ้ะเนาะ นี่ก็เป็นหมายเก่าแล้วจ้า หมายที่แม่น้องเกรซมาใส่เมื่อก่อนนะจ้ะเนาะ วานแม่น้องเกรซมาบ่ทันนะจ้า ลุ้นหลังที่สองแล้วจ้า เอ้า หลังนี่มันก็บ่มีจักโตเฮ้ย ฮะ เอาแล้ว หลังนี้บ่ถืก ฟาวจ้ะ หลังนี้นะฟาว <laughs> บ่มีเลย ไม่มีตัวเลยจ้ะ เว้ย เป็นไปได้ยังไง หลังนี้บ่ถืก หลังยางนี่บ่ถืก หลังนี้มีโตจ้ะพี่น้อง หลังนี้ก็มีโตอยู่จ้า เห็นบ่จ้าพี่น้อง <laughs> มีหน่อยหนึ่งนะจ๊ะเนาะ อ้าว ค่อยเก็บไปจ้า นี่ก็มีโตอยู่จ้า มีปลานำเนาะจ้ะเนาะ ตอนปลาเสื่อมหน่อย จ้าพี่น้อง แม่น้องเกดก็มากับพ่อบ้านคือเก่านะจ้า พ่อบ้านยามอยู่ฝั่งนั้นนะจ้ะเนาะ ใส่คนละฝั่งนะจ้า ไปจ้ะพี่น้อง ขาวจากภาคเลยจ้า บ่ได้เก็บนะจ๊ะเนาะ โอ้ ได้ปลาขะแยงนำจ้าตัวนี้ ปลาขะแยงตัวหนึ่งจ้า กุ้งกับขาวแล้วนะจ้าเนาะ จ้ะพี่น้อง บ่ได้เก็บจ้า ไคกว่าหมายวานนี่นะจ้าพี่น้องเนาะ หมายวานนี่แม่น้องเกดเราบ่ใคร จนบ่อยากออแล้วจ้า จนเว้าบ่ออกเลย บ่ถืกแฮงจ้า สมน้ำมุ้งเหี่ยหลังนึงจ้าพี่น้องวานนี่ หลังนี้ก็ได้อีกแล้วจ้า ปลาเสื่อมแล้วจ้ะเนาะ กุ้งค่ะ ขาวจากภาคแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ เห็นจ้ะพี่น้อง งามๆเลยจ้า นี่จ้า ได้เป็นกำแล้วจ้า รุ่นหลังสุดท้ายจ้า หลังสุดท้ายก็ถืกจ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้า จ้า ไปเฮากลับไปกับสรุปคลิปกันอยู่บ้านนะจ้าเนาะ เดี๋ยวแม่น้องเกรซจะเทให้พี่ให้น้องเบิ่งนะจ้า กุ้งแม่น้องเกรซก็มีสองกระสอบนะจ๊ะเนาะ กระสอบนี้ของพ่อบ้านจ้า นั่นของแม่น้องเกรซสีขาวนะจ๊ะเนาะ นี่เทของพ่อบ้านก่อนนะจ๊ะ เป็นกำเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ ของพ่อบ้านใส่กะปูนำนะจ้ะ กะปูนี่ก็ดีแล้วจ้ะพี่น้อง ใส่กุ้งเลย ถืกดีแล้วจ้ะ เข้าดีแล้วจ้ะ แกะกะปูใส่นำนะจ้ะเนาะ จ้ะพี่น้อง ของพ่อบ้านเข้าดีกว่าของแม่น้องเกรซนะจ๊ะ จ้ะพี่น้อง เป็นกำๆ เลยจ้า งามๆ เลยจ้ะกุ้งนะ นี่จ้าพี่น้อง คลิปการหากุ้งของแม่น้องเกดมื้อนี้จ้ะเนาะ หมานแล้วจ้ะพี่น้อง เพราะว่าแม่น้องเกดก็มาใส่หมายเก่าที่มื้อนั้นแม่น้องเกดมันหมานนะจ้ะเนาะ แต่เมื่อวานนี้แม่น้องเกดไปบ่ทันเพิ่น เพิ่นใส่ก่อนนะจ๊ะเนาะ ไปมื้อนี้แม่น้องเกดละทันจ้ะ หมานคือเก่านะจ๊ะเนาะ ได้หลายแล้วจ้ะพี่น้อง กุ้งแต่หากบ่ส่ำมื้อกันมื้อแรกนะจ๊ะเนาะ จ้า ปลากะได้น้อยนึงนะจ้า เลือกปลาออกแล้ว นี่มีแต่กุ้งล้วนๆนะจ้า เอาละจ้า ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องแม่น้องเกด Channel ด้วยนะจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะจ๊ะเนาะ ชอบก็กดไลค์ ใช่กดแชร์ ถูกใจก็กดติดตาม ให้กับแม่น้องเกดนี่ด้วยจ้า สำหรับมื้อนี้แม่น้องเกดขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า